พรเชิญ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องน้องหมาพาตะกุยนะคะวันนี้เรามาทำบุญกันจ้าเพื่อนๆแล้วตอนนี้เรามาอยู่ตรงต้นไม้หิมพานต์นะจ๊ะเราจะดำเนินการมาทอดกฐินกันค่ะเพื่อนๆวันนี้กฐินบ้าน
คุณพระองค์ด็อกเตอร์วรุษ วันนะเพ็ญพิกุล จะได้เป็นเทเป็นทองต่อหน้าพระบรมฉายาธิสลักษณ์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอเจริญพรเชิญ
หมู่บ้านย่านะคะ เรามาร่วมทำบุญทอดกฐินกันจ้ะมาไปทำกับบุญค่ะต้นไม้หิมพานต์ของพวกเรานะคะ
คุณดวงตา
ที่ร่วมกัน
หรือกำนันเขียวได้ประเคนเป็นแพรต่อหน้าพระบรมราชินี
ทำขึ้นมา ทำพิธีในเอ่อมาร่วมบุญกันที่
ขอเจริญพรเชิญ
งานบุญของเรานะจ๊ะเพื่อนๆงานบุญทอดกฐินของเรามีผลไม้ทุกอย่างเลยจ้า นี่กองกฐินของพวกเรานะคะ กองผลไม้จ้าเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปถวายผ้ากฐินกันนะจ๊ะเพื่อนๆเรามาแห่เซิงกันยาวๆรอบโบสถ์คนละรอบสองรอบสามรอบจ้าใครเอวเด้ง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 หมูเด้งก็เด้งเด้งเด้งกันไปจ้าเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็ไปถวายผ้ากฐินกันในวัดกันจ้า
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
เราถวายกันไตรกันนะจ๊ะ
ได้ได้ประเคนได้เลยนะ ลุกมาเลยลุกมาเลยโยม เดี๋ยวจะได้เร็วขึ้นสาธุสาธุขอให้รวยให้สวยเยอะๆนะจ๊ะ
กฐินได้จำนวนเงินเท่าไหร่ไม่ต้องมาถามย่าหรอกจ้าเพื่อนๆจุดไฮไลท์ของเราอยู่ที่โรงทานจ้า ตามมาเลยตามมาเลยจ้าเพื่อนๆจะกินอะไรดีจ้าวันนี้ กองกฐินบ้านย่า กองโรงทานใหญ่โตมโหฬารคนก็มาหึมาเหมือนกันจ้า
จ้าหน่อยไปกี่กระทะแล้วเนี่ย
โอ้ยหลายแล้วอ่ะ
จำไม่ได้ใช่ไหมกี่เครือแล้วกล้วยอ่ะ นี่
นี่จ้ะเบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหน้าก็เดี๋ยวเราเข้าไป เราเข้าไปในเบื้องหน้ากัน ตอนนี้เราอยู่เบื้องหลัง นี่ นี่เบื้องหลังนะจ๊ะ เบื้องหน้า กำลังเข้าแถวกันแล้ว เข้าแถวกันคนเยอะมากเพื่อนๆคนเยอะมาก มากจริงๆ <laughs> มาหน่อยโฮไว้ หิวแล้วใช่ไหม นี่ เข้าแถวกันนะจ๊ะมือระวิงนะมือระวิงของฟรีนะจ๊ะ นี่จ้า ยิ้มหน่อยค่ะแม่ค้า <laughs> ไม่ใช่แม่ค้านะคะนักบุญวันนี้นักบุญค่ะ นักบุญมาทำโรงทานกันนะคะทุกคน นี่เพื่อนๆ นี่จ้า นี่เป็นแถวแถวนะจ๊ะ นี่นี่นี่นักบุญนะจ๊ะมาทำโรงทานกันจ้า อ่านี่คิวยาวคิวยาวต่อคิวมันมีระเบียบเลยนะจ๊ะ วันนี้ เตรียมท้องไว้ล้างท้องมาแปดวันแล้ว หันไปตรงไหนก็มีแต่โอ๊ยขอโทษค่ะ หันไปตรงไหนก็มีแต่โรงทานนะจ๊ะ ตรงนี้น้ำค่ะ น้ำส้มค่ะ ตรงนี้น้ำส้มนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ถวายผ้าไตรและเปิดพระอบกันเต็มที่ ตอนนี้เอ่อเอ่อแห่แห่กฐินเรียบร้อยละกำลังถวายอ้อนกำลังถวายกำลังถวายเอ่อนั่นกันถวายผ้ากัน แต่ตอนโรงทานโรงทานเปิดกันเต็มที่เลย เต็มที่แล้วนะจ้าโรงทานก็เปิดเต็มที่แล้วไม่มีปิดแล้ว นี่จ้าอาเซียเศรษฐีประจำหมู่บ้านเราค่ะ นี่ค่ะ <laughs> นี่จ้าเพื่อนๆ นี่เราโรงทานเต็มเลยนะหันไปทางไหนก็มีแต่โรงทานจ้า มือระวิงกันเลยนะจ้าเพื่อนๆนี่เข้าแถวเข้าแถว เข้าแถวกันจ้าเข้าแถวกัน เวียนได้หมดไปทางนี้ไปทางนั้นไอ้ไอ้ไอ้ดอกไอ้เน่งก็บอกว่าไอ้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 เน่งไอ้เน่งใครอะวะ <laughs> นี่จ้ะนี่ทำอะไรกันจ้าตรงนี้ค่ะเฉาก๊วยค่ะนี่จ้าสอทอของเรานะจ้างวดหน้าขอให้ได้อีกนะคะ นี่จ้าอ้าววันนี้มีมะม่วงเหรอคะมะม่วงปลาหวานค่ะทำบุญทำบุญกันนะคะ วันนี้โอ้ตรงนี้มือเราวิ่งค่ะโอ้ยตรงนี้น้ำยาอร่อยค่ะอร่อยประจำหมู่บ้านเลยน้ำยาน่ะโอ้ยตรงนี้อร่อยมากน้ำยาขนมจีนต่อแถวกันนะคะ ไม่ลืมต่อแถวกันจ้าขอทางหน่อยค่ะนี่ยายโตเกียวฮัลโหลตรงนี้นะจ๊ะของอร่อยต้องอยู่คนนี้ค่ะตรงนี้ค่ะขนมหวานร้านนี้อร่อยค่ะอร่อยอร่อยคิวยาวอีกตามเคยคิวยาวอีกตามเคยจ้าอันนี้ไส้กรอกค่ะไส้กรอกมาจากไหนคะ
อ๋อตลาดประกาศ
อ๋อตลาดประกาศนะคะเชิญได้นี่จ้าไปช่อง YouTube นะคะช่องน้องหมาพาตะกุยค่ะอาตลาดสจหน่อยนะคะไปอุดหนุนได้ค่ะไปอุดหนุนได้ค่ะแถวยาวอีกตามเคยค่ะนี่จ้านี่ทุกคนเยอะมากเยอะมากคนเยอะมากของย่าหมดแล้วของย่าเอาน้ำอ้อยมาของย่าน้ำอ้อยเอาน้ำอ้อยมานะคะ
เอ๊ะพาไปยืนได้แล้วอะ
เนี่ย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 เอ้ยคนสวยคนสวยมากันหมดแล้ววันนี้หยุดงานกันหมดเลยใช่ไหมมากินมามาถล่มโรงทานกัน ยอยอลานมาดาอด นี่ยกทิ้งลานนี่จะดะลับเออ นี่จ้า ลอดช่องลอดช่องของหวานนะจ๊ะนี่ คนสวยของเราทำเองค่ะค่ะนี่ นี่จ้ะ ทำเองทำเองนะจ๊ะ นี่จ้า สาวสวยของเรานะจ๊ะมาทำโรงทานนะจ๊ะตรงนี้โรงทานจ้าตรงนี้นะคะ นี่อย่าคิวอย่าคิวอย่าเพิ่งกินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่อย่าอื่นมาด้วยอย่าอื่น <laughs> นี่ส้มตำป๊อกป๊อกมาแล้วค่ะส้มตำป๊อกป๊อก ตำปะยาป๊อกป๊อกมาแล้วค่ะตำปะยาป๊อกป๊อกนะคะโอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะโอ้ยใส่น้ำแข็งด้วย
อันนี้ของพระก่อน
กูยังไม่ได้ว่าก็จะกูจะกินที่ไหน
เอาก็นึกว่ามึงกินกูหมดแรงตำแล้ว
<laughs> มึงอย่าไปอย่าเตะตามกู
มึงดูสิ
เออร้อนชิบหายเลย เออ กระดาษไม่มีเหรอไม่ได้เอากระดาษมาเหรอไปเอากระดาษพระหนุกระดาษอ่ะ คอยคิวขนมจีนอยู่ค่ะไอ้หนมส้มตำกำลังตำอยู่นะคะคอยคิวกันค่ะ ยายหนูค่ะ
อาหารแล้วนะ
นี่ก๋วยเตี๋ยวหอมกลุ่นยาวไกลเป็นกิโลเลย
ยังมีดนตรีนะ แถมตบท้ายให้อีก
ก๋วยเตี๋ยวหอมมากกลิ่นหอม
แต่กัลยาณมิตรกันให้ไปออกชุดก่อนนะ
กลิ่นหอมแถวก็ยาวนะจ๊ะเพื่อนๆนี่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 
ให้ลำขึ้นทีเนี้ย ชุดขาวไม่ได้
ของย่า กลุ่มย่าตรงนี้ย่าอยู่ตรงนี้ย่าแจกน้ำอ้อยหมดแล้วหมดแล้วน้ำอ้อยของย่าหมดแล้วนี่หลานๆเขาแจกขนมหวานกันจ้า
ที่เขาว่า วัดบ้านฉันนะโอ้โห พอถึง แข่งแข่งกันแรงแรงแข่งโกลักสีลำแค่นั้นขึ้นมาโอ้โหลืมลืม
นี่ ขนมหวานแล้วก็นี่ ยังเหลือน้ำต่อนี่จากกลุ่มญาติพี่น้องย่าตรงนี้ นี่ เบื้องหลังเบื้องหลัง
ถูกเลยนะ ภาคบ่ายมีอีกสามชั่วโมง
เบื้องหลังน้ำน้ำอร่อย น้ำหวานน้ำหวาน
เออ
ของย่าน้ำอ้อย
สามชั่วโมง
หมดแล้วนี่ละมุน
พร้อมไหมนะ อ้าวงั้นก็พร้อมเลย
ชุลมุนชุลมุน ชุลมุนชุลเกกันนะคะเพื่อนเพื่อน
นิมนต์พระคุณเจ้าที่ก่อนจะได้เป็นที่ถวาย
เพื่อนสุดท้ายก็มา มายึดโรงทานกันนะจ๊ะเอ้มายึดกองกฐินผลไม้กันนะจ๊ะเอาไปกินเป็นผลไม้หิมพานต์นะจ๊ะเพื่อนๆ
ทางหลวงพ่อ
ใครก็เอามาเป็นผลไม้มงคลจ้าเพื่อนๆนี่ ผลไม้มงคล อ้าวเอากันใหญ่เลยจ้าเอากันใหญ่เลย นี่ เพื่อนๆจบคลิปแค่นี้นะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ